เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่เพื่อนๆหลายท่านอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำไปว่าเขายังคงเป็นนักเตะของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราอยู่ นั่นก็คือในรายของทางคาลวินแรมซี่อดีตแบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลที่ปัจจุบันเจ้าตัวก็ถูกปล่อยยืมตัวออกไปในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา อันที่จริงแล้วทีมของเราก็มีการไปคว้าตัวเขามาจากทางอัลเบอร์ดีนย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยสนนราคาในเบื้องต้น สี่จุดสอง ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าตัวสถิติที่แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทางสโมสรจากประเทศสกอตแลนด์ทีมนี้อีกตัว อย่างไรก็ตามในตอนแรกเขาก็ได้ถูกคาดหมายว่าจะเข้ามาแย่งชิงตำแหน่งกับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาของทีมเราณเวลานั้นแต่ท้ายที่สุดโกของทางแรมซี่ก็ทำมันไม่สำเร็จและถูกปล่อยยืมตัวไปในหลายโอกาสไม่ว่าจะเป็นไปอยู่กับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์โบตันวันเดอร์เรอร์วีแกนแอตเลติกและจนกระทั่งมาถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางคิวมานอกในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว อย่างไรก็ตามล่าสุดสถานการณ์ของเจ้าตัวก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์ของเราอีกแล้วหลังจากสโมสรก็เพิ่งจะมีการคว้าตัวทางเจเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาตัวเก่งมาจากทางห้างขายยาไบเออร์เรเวอร์คูเซนแถมเราก็ยังมีทางครอนอร์แบดลีย์ประจำการในตำแหน่งนี้อยู่ด้วยอีกคนหนึ่ง ประกอบกับการที่ทีมของเราต้องเผชิญหน้ากับกฎของพรีเมียร์ลีกที่อนุญาตให้มีนักเตะต่างชาติที่ไม่ได้ถูกฝึกสอนขึ้นมาในประเทศอังกฤษและประเทศเวลส์เพียงแค่ สิบเจ็ด คนเท่านั้นซึ่งจากการที่เรามีการซื้อตัวฟลอเรียนเวียตและทางจอร์จี้มามาดาชวิลี่ก็จะทำให้โควต้าในส่วนนี้ของทีมเรามีอยู่ด้วยกัน สิบแปด คนหรือเกินโควต้าที่ทางพรีเมียร์ลีกมีการกำหนดไว้แล้วด้วยซ้ำไป นั่นจึงทำให้สโมสรเตรียมผ่าทางตันด้วยการขายตัวทางแรมซี่ออกจากทีมของเราไป หลังจากเขาในตอนนี้ก็มีอายุอานามครบ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วจึงไม่สามารถที่จะใช้โควต้าเป็นนักเตะเยาวชนได้อีก สำหรับในรายของทางแรมซี่ก็เป็นที่คาดหมายกันว่าค่าตัวในการย้ายทีมของเขาในครั้งนี้จะอยู่ที่ตัวเลข ห้าถึงสิบ ล้านปอนด์ซึ่งมันก็มีโอกาสสูงที่เจ้าตัวอาจจะต้องกลับไปลงเล่นในลีกของประเทศสกอตแลนด์อีกครั้งเช่นเดียวกันกับการที่เขาก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในลีกรองของประเทศอังกฤษอีกด้วย ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวของนักเตะที่มีโอกาสจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งคนที่ก็เรียกได้ว่ามีกระแสข่าวหนาหูไม่แพ้กันเลยทีเดียว นั่นก็คือในรายของทางโจโกเมสดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเรานั่นเอง หลังจากในตอนนี้มันมีหลายสโมสรในเวทีพรีเมียร์ลีกที่จ้องตัวเขาอยู่ตาเป็นมัน หลังจากมองว่าอนาคตของเขาในถิ่นแอนฟิลด์เกิดความไม่แน่นอนขึ้นมา อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการเปิดเผยจากทางพีทโอรุกูรูด้านการซื้อขายคนดังก็มายืนยันอย่างชัดเจนเลยว่า แม้ว่าเขาจะได้รับความสนใจอย่างจริงจังโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ สอง ทีมที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นกลับมาสู่เวทีพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง อย่างทางแมวดำซันเดอร์แลนด์และทางยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดแต่ตัวของทางโกเมสเองก็ยังคงมีความจงรักภักดีต่อทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลและอยากที่จะอยู่ค้าแข่งกับทีมของเราต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ แม้ว่าบทบาทของเขาอาจจะต้องเป็นตัวสำรองอดทนในการแข่งขันซีซั่นใหม่ก็ตาม แหล่งข่าวจากภายในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลได้บอกกับเราว่าโจโกเมสยังคงมีความสุขดีในถิ่นแอนฟิลด์นะ โอรูกล่าว แม้ว่าเขาจะได้รับความสนใจจากทีมน้องใหม่อย่างทางลีดส์ยูไนเต็ดและซันเดอร์แลนด์ แต่มันก็เป็นที่เชื่อกันว่าตัวของทางดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีนั้น จะยังคงมีบทบาทภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการที่พวกเขาก็กำลังจะปล่อยตัวทางจอเรลคอนซาไปอยู่กับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซน แหล่งข่าวยังมีการบอกกล่าวอีกด้วยว่าทางโกเมสไม่เร่งรีบสำหรับการย้ายออกจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลไป และในทางตรงกันข้าม เขาต้องการที่จะรักษาสภาพความฟิตและเตรียมตัวเองให้พร้อมที่สุดสำหรับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก หลังจากในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วที่พวกเขาผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้นั้น ตัวของทางโกเมสต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อต่อสู้กับปัญหาอาการบาดเจ็บ ปัจจุบันตัวของเขาเองก็ยังมีสัญญาผูกมัดกับทางทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบเจ็ด หลังจากเจ้าตัวก็รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานถึง สิบ ปีเต็ม และในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วก็ได้รับโอกาสลงสนามไปเพียงแค่ สิบเจ็ด เกมเท่านั้น ก่อนจะไม่ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริง และทำให้เขาต้องพักยาวตลอดช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่ก็ตกเป็นกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเราว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เราอยากจะได้ตัวมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นก็คือในรายของทางแบรดลีย์บาคูล่าปีกตัวเก่งของทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงหลังจากเขาก็เป็นหนึ่งในแกนหลักสำคัญสำหรับทีมของทางลุยส์เอริเก้นายใหญ่จอมแท็กติกที่ผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา ตามการรายงานข่าวจากทาง Talk Sport สื่อจากแดนผู้ดีก็มีการกล่าวอ้างไปถึงขั้นที่ว่าลิเวอร์พูลของเราพร้อมที่จะทุ่มเงินถึงระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว เพื่อที่จะไล่ล่าลายเซ็นของนักเตะรายนี้มาครอบครอง ทว่าล่าสุดเราก็ได้เห็นทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมายืนยันชัดเจนเลยว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างเหล่านั้นมันหาใช่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นไม่และในทิศทางตรงกันข้ามทางต้นสังกัดของนักเตะเองก็ไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวทางบาโคราออกจากทีมของพวกเขาไปในตลาดรอบนี้แต่ในทางกลับกันพวกเขายังคงวางตัวนักเตะรายนี้เอาไว้เป็นแกนหลักของทีมต่อไปในอนาคตข้างหน้าด้วยซ้ำปารีสแซงต์แชร์แมงไม่มีแผนการที่จะปล่อยตัวทางแบรดลีย์บาโคล่าให้อำลาสโมสรไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะโรมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารและรวมไปถึงตัวของทางลุยส์เอลิเก้ต่างก็มีแผนการตรงกันว่าพวกเขาต้องการที่จะเก็บตัวของทางบาโคล่าเอาไว้เป็นส่วนหนึ่งของทีมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้า จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโนมันก็แทบจะเป็นการปิดตายโอกาสการย้ายทีมของทางบาโคล่าในช่วงซัมเมอร์นี้และมันก็คงจะทำให้ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราต้องเบนเป้าไปหานักเตะรายอื่นเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งริมเส้นของเราต่อไปตามลำดับ สำหรับผลงานของทางบาโคล่าในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าเอกอุเสียเหลือเกินจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจที่ทีมของเราจะหันมาให้ความสนใจในตัวเขาหลังจากเจ้าตัวมีส่วนร่วมในการทำประตูไปมากถึง สี่สิบเอ็ด ลูกจากการลงสนาม หกสิบ นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูเองไป ยี่สิบเอ็ด ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไป ยี่สิบ แอสซิสต์ เมื่อพูดถึงนักเตะเป้าหมายของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูคนที่เพิ่งจะตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเราแบบสดๆร้อนๆเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตซุปเปอร์สตาร์ดังจากทางห้างขายยาไบเออร์หรือเวอร์คูเซนที่ทีมของเราก็เพิ่งจะมีการเปิดตัวเขาอย่างเป็นทางการไปด้วยสนนราคาในเบื้องต้นสูงถึงระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีกสิบหกล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสุทธิรวมกันหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์จนเขากลายมาเป็นนักเตะที่มีสถิติค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเรา อย่างไรก็ตามทางปีเตอร์บอสอดีตนายใหญ่ของทางเลเวอร์คูเซนที่ปัจจุบันเขาก็ย้ายมาคุมทีม พี เอส วี ไอโฮเฟนอยู่ในเอเรดิวิซีลีกของประเทศฮอลแลนด์ก็มีการออกมาการันตีคุณภาพของทางเวียตให้เราได้รับทราบกันเลยหลังจากเขาก็เคยผ่านการเป็นโค้ชของทางเวียตมาแล้วสมัยที่พวกเขาทั้งคู่ยังอยู่ในศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันทำให้เขารู้ซึ้งถึงความสามารถของนักเตะรายนี้เป็นอย่างดี ผมรู้ดีเลยว่าฟลอเรียนเวียตนั้นมีความพิเศษมากขนาดไหนนะ บอสกล่าว ต้องบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์มากที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยนับตั้งแต่ที่ผมขึ้นมาจับงานเป็นโค้ช เขาเป็นนักเตะคนสำคัญของเราฟลอเรียนสามารถเล่นได้ดีตั้งแต่ต้นไปจนกระทั่งจบเกมเขาเป็นนักเตะที่สามารถจะเก็บบอลไว้กับตัวได้และยังเล่นได้ดีอีกด้วยยามที่เขาพาบอลขึ้นหน้า สำหรับทางบอสนั้นเราก็สามารถพูดได้เลยว่าเขานี่แหละคือคนให้โอกาสของเวียตได้ก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวกับทีมชุดใหญ่ของทางเลเวอร์คูเซ่นหลังจากส่งนักเตะลงประเดิมสนามเป็นครั้งแรกกับทีมชุดใหญ่ของพวกเขาตอนที่เจ้าตัวเพิ่งจะมีอายุได้เพียงแค่ สิบเจ็ด ปีกับอีก สิบห้า วันเท่านั้นทำให้เขาสร้างสถิติกลายมาเป็นนักเตะที่ลงเล่นและมีอายุน้อยที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทางเลเวอร์คูเซ่นอีกด้วย จนเจ้าตัวพัฒนาการต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆและเป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยให้ทางเลเวอร์คูเซ่นพังอาจขึ้นมาคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรในยุคของทางชาบี้อลองโซในการแข่งขันเมื่อสองฤดูกาลที่แล้วและในปีที่ผ่านมาก็ยังจบเป็นรองแชมป์ได้อีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพในส่วนของเกมรุกอีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวกลางกันบ้าง เมื่อหนึ่งในคนที่เรียกได้ว่ามีข่าวหนาหูขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับกับทีมของเราก็คือในรายของทางวิกเตอร์โอซิมเฮนดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรอัสซูล่านาโปลีหลังจากเขาถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางกาลาตาสรายในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาที่ซึ่งเขาก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม แต่แม้ขณะนั้นตัวของทางนักเตะเองก็มีปัญหากับทางอันโตนิโอคอนเต้เทรนเนอร์จอมแท็กติกของยอดทีมจากเมืองเนเปิลและเราก็ได้เห็นตัวของทางออเรลิโอเดรอสเซนติสประธานสโมสรของพวกเขาเป็นคนออกมาผลักดันการขายนักเตะด้วยตัวของเขาเองรวมไปถึงการเสนอขายเขามาให้กับทางทีมลิเวอร์พูลของเรา ก่อนหน้านี้หนึ่งในสโมสรที่เรียกได้ว่าอยากจะได้ลายเซ็นของทางโอซิมเฮนไปครอบครองมากที่สุดก็คือทางอัล-ฮิลาลทีมเงินถุงเงินถังจากประเทศซาอุดิอาระเบียที่เคยมีการยื่นข้อเสนอเพื่อขอคว้าตัวเขาและมีการทุ่มค่าแรงในระดับ สามสิบ ล้านยูโรต่อปีหรือคิดเป็นตัวเลขสูงถึงระดับ สี่แสนเก้าหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่สุดท้ายก็เป็นตัวของทางโอซิมเฮนเองที่ตอบปฏิเสธโอกาสในการย้ายไปอยู่กับพวกเขาเพราะเจ้าตัวอยากจะอยู่ค้าแข้งในลีกยุโรปต่อไปมากกว่า ทว่าล่าสุดหลังจากที่ลิเวอร์พูลของเรากำลังเดินหน้าอย่างเข้มข้นในดีลดังกล่าวข้างต้นตัวของทางอัล-ฮิลาลก็มีการกลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมข้อเสนอใหม่ที่เรียกได้ว่าสูงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวกันเลยทีเดียว มันในตอนนี้พวกเขาพร้อมที่จะเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับทางโอซิมเฮนขึ้นมาอยู่ที่ระดับ สี่สิบ ล้านยูโรต่อปี หรือคิดเป็นราว หกแส นห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แล้วหากเจ้าตัวอยู่จนครบสัญญาที่พวกเขาตั้งใจจะมอบให้เป็นเวลา สี่ ปีด้วยกัน ก็จะทำให้ตัวของทางโอซิมเฮนสามารถโกยเงินจากตะวันออกกลางกลับมาได้แบบหน่อๆเข้ากระเป๋าเป็นตัวเลขมหาศาลถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านยูโร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าตัวเลขเงินดังกล่าวข้างต้นนั้นจะสามารถโน้มน้าวใจของตัวโอซิมเฮนได้หรือไม่อย่างไรกัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ยืนการออกมาชัดเจนว่าเงินไม่ใช่ตัวเลขที่มีความสำคัญกับเขา และเจ้าตัวอยากจะลงเล่นในระดับสูงที่สุดต่อไปมากกว่า ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราอีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับกลับมาดูในรายของทางแอนโทนีกอร์ดอนปีกตัวเก่งของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันบ้าง มันนี่ก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเขาเองก็เคยกดจะได้ลงเอยด้วยการย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราแล้วย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนตอนที่เราสามารถจะบรรลุข้อตกลงกับทางนิวคาสเซิลได้ด้วยสนนราคา เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ แต่ท้ายที่สุดหลังจากที่ทีมของทางเอ็ดดี้ฮาวสามารถแก้ปัญหาชีวิตของพวกเขาในเรื่องสถานะทางการเงินได้สำเร็จจะมีการถอนดีลจากการขายทางกอร์ดอนออกไป แม้ครั้งนั้นทางลิเวอร์พูลของเราก็ยังคงแสดงความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง ที บี อาร์ ฟุตบอลสื่อชื่อดังก็มีการระบุลงมาเลยว่าในตอนนี้ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลและทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเองก็หันมาแสดงความสนใจอยากจะได้ตัวทางกอร์ดอนไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย แม้กระนั้นมันก็มีการระบุต่อไปอีกด้วยว่าจากสถานการณ์ณปัจจุบันนั้นตัวของทางกอร์ดอนเองไม่ได้สนใจทั้งทางของอาร์เซนอลและทางเชลซีแต่อย่างใดหากแต่เจ้าตัวต้องการที่จะย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูล นอกจากนี้เราก็ได้เห็นการออกมายืนยันของทางแกรมไบลี่กูรูด้านการซื้อขายคนดังได้มีการฟันธงแบบตรงประเด็นลงมาเลยว่าเขามีความมั่นใจว่าท้ายที่สุดเราจะได้เห็นตัวของทางกอร์ดอนมาลงเอยกับทางลิเวอร์พูลแม้ว่ามันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในวันสองวันนี้แต่ในอนาคตข้างหน้าเขาก็เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น ด้านนิวคาสเซิลเองก็มีการตั้งกำแพงค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ระดับเดิมกับที่เคยมีการเรียกร้องจากทีมของเราที่ตัวเลข เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันว่าทางลิเวอร์พูลจะเล่นด้วยกับดีลนี้มากน้อยเพียงใดกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้จากเรื่องราวการไล่ล่าผู้เล่นในส่วนของเกมรุกกันไปแล้วเราจะขยับถอยลงมาดูในตำแหน่งปากหลังตัวกลางกันบ้าง มันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามาเป็นอันดับต้นๆหลังจากเรากำลังจะปล่อยตัวทางจอเรลคอนซาไปอยู่กับทางไบเออร์เรเวอร์คูเซนและอนาคตของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสเองก็มีความไม่แน่นอนสูงมากหลังจากเขาเหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราอีกแค่เพียง สิบสอง เดือนและยังคงปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเบนจาคอบนักข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง Talksport อีกหนึ่งสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ ก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าสถานการณ์ในตอนนี้ลิเวอร์พูลหมายตาอยากที่จะได้ตัวของทางมาร์คเกฮีปะการังทีมชาติอังกฤษของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซมาเสริมทัพ ด้านต้นสังกัดของนักเตะก็มีการตั้งกำแพงค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข ห้าสิบ ล้านปอนด์แม้ว่าตัวของทางเกฮีเองจะเหลือสัญญาอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น กลยุทธ์ที่ทางพาเลซเลือกใช้ก็คือ พวกเขามีการโน้มน้าวให้ทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและรวมไปถึงทางท็อตแนมฮอสเปอร์หันมาเปิดศึกประมูลแย่งชิงตัวของทางเกฮี เพราะรู้ดีว่าจากสถานการณ์สัญญาของเขาที่ใกล้จะหมดลงนั้นทำให้อำนาจการต่อรองไม่ได้อยู่กับพวกเขาอีกแล้ว และทางเดียวที่สามารถจะดีดค่าตัวของทางนักเตะขึ้นมาได้ ก็คือต้องให้มันมีหลายสโมสรมาประมูลแย่งชิงตัวนักเตะเท่านั้น และนี่ก็คือแผนการที่ทางพาเลซเลือกใช้ จุดมุ่งหมายก็คือพวกเขาต้องการที่จะได้เงินค่าตัวของทางเกฮีสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อที่จะนำเงินเหล่านั้นไปลงทุนกับการไล่ล่าตัวแทกุสมานดิโอมองเดปากหลังตัวเก่งมาจากทางสปอร์ติ้งลิสบอน นั่นจึงทำให้ทางจาคอบมีการชี้ชัดลงไปเลยว่าลิเวอร์พูลต้องพยายามขัดขวางการเล่นเกมดังกล่าวข้างต้นของทางพาเลซแต่เราต้องย้ำจุดยืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุประสงค์ของตัวนักเตะเองที่ก็ดูเหมือนว่าจะมีใจอยากจะย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเรา และใช้เรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด เพื่อที่จะกดค่าตัวของเขาลงมาให้เป็นไปตามแผนการที่ทีมของเรามีการวางเอาไว้นั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆ มาดูรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราเองกันบ้าง หลังจากพวกเขามีการขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำเลยว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีอีก ห้า ดีลที่ทางริชาร์ดฮิวจ์สามารถจะปิดลงได้ให้กับทางอาร์เนอร์สล็อตในสัปดาห์นี้ หลังจากก่อนหน้านี้เราได้เห็นนักเตะใหม่ย้ายเข้ามาสู่ทีมของเราแล้ว สาม คน โดย สอง คนเป็นการซื้อนักเตะให้กับทีมชุดใหญ่ ทั้งในรายของทางฟอเรียนเวียตและเชเรมี่ฟิมปง ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นกับทีมอะคาเดมี่ของเรา อย่างทางอามินเป็กซี่ที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางปุตกัสอะคาเดเมีย ด้านนักเตะที่ย้ายออกไปแล้วก็มีหลายคนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ถูกปล่อยไปให้กับทางเรอัลมาดริดวิเทสลาฟยารอสที่ก็ย้ายทีมในรูปแบบสัญญายืมตัวไปอยู่กับทางอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมและรวมไปถึงทางคีวินคีลิเฮอร์ที่มีการย้ายทีมแบบถาวรไปอยู่กับทางเบรนท์ฟอร์ดด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม สิบแปด ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามมันก็มีอีก ห้า ดีลที่กำลังจะตามมาในช่วงสัปดาห์นี้ โดยรายแรกก็ได้เปิดหัวไปก่อนแล้วสำหรับการย้ายทีมของทางนาธาเนียลฟิลลิปไปอยู่กับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ก่อนที่จะตามมาติดๆกับเคสที่ สอง ประจำสัปดาห์นี้ ซึ่งจะเป็นการย้ายเข้ามาสู่ทีมของเรากับในรายของทางมิลอสเกอร์เคส ที่เดินทางมาเข้ารับการตรวจร่างกาย และรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับทีมของเราต่อไปตามลำดับ คนที่ สาม ที่จะเป็นดีลในสัปดาห์นี้ก็คือในรายของทางฮาวิเดวีผู้รักษาประตูดาวรุ่ง ที่กำลังจะถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางครอรี่ทาวน์ยาวตลอดช่วงการแข่งขันฤดูกาลนี้ ดีลที่ สี่ ก็ยังคงเป็นการย้ายออกจากสโมสรของเราไปอีกเช่นเดียวกัน กับในรายของทางจอเรลคอนซาที่สามารถจะบรรลุข้อตกลงทุกอย่างกับทางเลเวอร์คูเซนได้หมดแล้วเหลือแค่เพียงการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้น ส่วนดีลที่ ห้า ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ ก็น่าจะเป็นบิ๊กดีลมากที่สุดในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ จากการไล่ล่าตัวทางมาร์คเกฮีมาจากทางคริสตัลพาเลซดังกล่าวข้างต้นนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ